ตำบลบ้านแหลม เราก็ได้เอาสิ่งที่เราเรียนรู้ในห้องเรียนเนาะแล้วก็มาเห็นของจริง ชุมชนหมู่บ้านบ้านแหลมเนี่ยได้พยายามทำสิ่งที่เป็น local ให้เลอค่าเนาะแล้วเราก็ได้เห็นการบริหารจัดการโดยการท่องเที่ยวชุมชนนะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอัตลักษณ์อาหารพื้นถิ่น แล้วก็นำเอามรดกทางวัฒนธรรม ทั้งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้มาให้เราได้สัมผัส ต่อจากนั้นพอเราเห็นคุณค่าก็นำไปสู่การสร้างมูลค่าเนาะแล้ววันนี้ในฐานะที่มาดงศิลปินเนาะเราก็ได้เรียนรู้เพลงพื้นบ้านมากมาย เราในฐานะศิลปินเหมือนกัน ก็อยากจะ
เอหน่อย
ครับผม เออเออเฮยฮ่าให้ เชียบ เชียบ พี่พายเรือล่องมาพบน้องเรือเล่แล้วพี่ก็หันเรือเฮฮา เข้าไป พี่อยากทักทายว่าโฉมชายหน้ามนมากันหลายคนฮ่าจะไปไหนเนี่ยได้มาเรียนรู้ที่ชุมชนบ้านแหลมพวกเราก็ขอแจมาย่อไว้ศึกษาวิถีริมแม่น้ำสุพรรณสนุกสนานหักลืมหันห้า วันไหวได้ลองเรือชมยานชมบ้านเรือนไทย ชมแล้วก็สุขใจห้า มากมายได้ลองลิ้มชิมรสสะกดจิตด้วยอาหาร ชิมแล้วก็สำราญ ถูกใจจะบอกกล่าวเล่าเตือนจะชักชวนเพื่อนมา แล้วก็มากันใหม่นา ใช่ไหมน้อยนี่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 น้อยฮ่า ให้ เชียบเชียบแทนคำขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรา